ไม่ต้องถ่ายไอ้เหี้ยมันมีอยู่แล้วไม่ต้องถ่ายกูขี่มาชนขนาดนี้
เอาพี่ชนก็ต้องเรียกประกันดิ
ไม่ต้องเรียก เรียกทำไมเคลมทำไมอะไรคือเคลม
ไม่เรียก เคลมดิมันต้องเอาใบไปเคลมเข้าอู่ไง
ไม่ต้องขอมึงเคลมได้เลยมึงบอกไอ้สัตว์เกให้กูหน่อยได้คือชนกูมันรู้อยู่แล้ว อะไรอ่ะ
เอออย่าพี่อย่าพี่
เหนื่อยมาทั้งชีวิตนะที่หามา
โอ้พี่
ไอ้เหี้ยกว่าจะผ่อนได้ขนาดนี้แย่นะ ต้องมานั่งตามดูกูอีกเนี่ย โอเค ส่งให้โลกดู
ได้
ไลฟ์สดด้วย ไลฟ์สดด้วยแล้วยกจากดังได้เวลาดังแล้ว
ได้พี่
แชร์สื่อหน่อยแล้วกันได้แล้วเจอสายตา เยี่ยมบ้าไหมบ้าไหมเห็นคนกูแล้วดิ
เออไม่
อะไรอ่ะ เห็นคนกูแล้วชอบดูไม่ใช่เหรอก็ดูอยู่ตั้งนานลีลาเผ็ดมึงว่าเอวกูดีไหม
ไอ้นี่พี่นั่น
อะไรรถชน
ตำรวจ
นี่กูพามึงแล้วมันไม่มีชนหรอกเชื่อกูไม่ตายกูเดินคู่กับมึงเลย
เฮ้ยพี่ มา รถมาพี่
เอาเว้ยเอาเว้ยตามกระแสเว้ยเดี๋ยวมันจะมีกระแสปั่นแล้วเว้ยจริงเลย
ไอ้พี่
นี่ผมจริงนะ
ฮะ ฮะ ได้
ผมนี่คือระกำอ่ะ
ได้พี่ ครับ มีพี่
อยากให้นะช่วย
ไม่เอาพี่
อยากดูไงอยากหัวกูนะ กูแบ่งให้
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่
ใช่ไหม
ไม่เป็นไรพี่
จะทำอะไรมึงอยากรู้ไหมมันไม่มีใช่ไหมสัจธรรมคุยอะไรพ่อตายสัจธรรม
ไม่เป็นไรพี่ ไม่เป็นไรพี่
เอาทั่วโลกเขาต้องบอกกันไอ้ดูนี่เนี่ยมันบอกว่าศาสนากูเว้ยไอ้นี่มันบอกว่าศาสนากูเว้ยไอ้นี่มันบาลาปาศาสนากูเว้ยไอ้ยี่นี่เว้ยเอาไว้ตำรวจตรวจกันทั้งประเทศเว้ยเอาสิเว้ยรออยู่
ได้พี่
ไอ้ควาย
ตกลงพี่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรได้ยังไงก็นี่มันของกู
เดี๋ยว ครับพี่
หมดนี่มันของกูกูไม่ต้องใช้ตังค์กูไม่ต้องทำงาน จบไหม
ได้จบ
กูจะบ้ากูจะอะไรก็ได้เรื่องของกู
เฮ้ย
ชีวิตกู
เพตังค์พี่ตกมันอ่ะ
ทำไมอ่ะ กูต้องเสียรายตังค์เหรอ
ไม่ใช่ว่าแบงค์20พี่ตกเปล่า
อะไรอ่ะไม่ตกอ่ะกูต้องห่วงของเหรอ เดี๋ยวไปหยิบอันใหม่ก็ได้กูจะใช้ไอโฟนกูจะใช้รุ่นใหม่
ได้พี่
กูจะสั่งคนทำงานกูไม่ทำมึงเข้าใจเปล่า
ครับ เข้าใจ
มึงจะรู้อีกเหรอว่ากูไม่รู้เหรอ
ครับ เข้าใจผมรู้แล้ว
กูจะวิ่งชนสิบล้อว่ากูจะตายไหมกูเอากูไม่ตาย
โอ้พี่ยา
อะไรกันมา
อันตรายพี่ยา
เอาไปกูลองนะ
ไม่เอาพี่อันตรายอันตราย
แค่แสดงเฉย
เออ
มึงก็แบบไม่ต้องโชว์เหี้ย เนี่ย อยากเล่นเลย
ไอ้นี่บ้าแน่เว้ย
เป็นผู้พันกันแถมมานะครับ มันมีคนรออยู่
ไอ้นี่บ้าแน่เว้ย